เปิดตัวในไทยนะครับ BMW Series เจ็ด ที่แรงที่สุดคันหนึ่งเลย เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ อี รหัส M ที่เป็น Plug-in Hybrid และเป็นทรงซีดานคันล่าสุดนะครับศูนย์ถึงร้อยแค่ สี่จุดสาม วิ กับค่าตัว เจ็ดจุดสองเก้าเก้า ล้านบาทไทย มาครบเลยประตูไฟฟ้าเปิดปิดเองที่ชาร์จ และก็ล้อแบบใหม่ด้วยเช่นเดียวกันครับ รวมถึงไฟท้ายเป็นแบบรมดำนะครับ สวยงามมากๆตามสไตล์ Series เจ็ด และก็กันชนหลังแบบใหม่ และรหัส เอ็ม เจ็ดหกสิบ อี ครับ บอกเลยว่าโหดสุดๆ มาพร้อมสีท่อและกันชนด้านหลังคือใหญ่สะใจมากๆครับ บอกเลยว่าแรงมากคันนี้ เรียกได้ว่าผู้บริหารสายซิ่งได้เลยนะครับ คันนี้เบาะสีดำตกแต่งหรูหราแต่สปอร์ตขึ้นกว่า Series เจ็ด ทั่วไป และมี Paddle Shift มาให้มี Boost Mode มาให้ครบนะครับ นี่จะเห็นว่า Paddle Shift เนี่ยสีดำแดงด้วยนะ ไม่เคยเห็นใน Series เจ็ด มาก่อน แต่แรงแบบนี้ครับด้านหลังยังคงมีเบาะ Exclusive Lounge นะครับผมปรับนอนได้แบบนี้มีจอ แปด เค ด้านหลังมาให้เหมือนเดิม เรียกได้ว่าผู้บริหารเนี่ยก็หลังติดเบาะได้เหมือนกันนะครับผมนอนแบบดึงๆได้เลยพละกำลังมอเตอร์กับเครื่องยนต์นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แปดร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าเห็นทรงพ่อบ้าน